เดี๋ยวจะเติมน้ำมันเต็มถังเลยครับมาดูว่าเติมเท่าไหร่ เขามาเหตุงานใส่น้ำน้ำมันแพง ลิตรละยี่สิบสี่บาท ให้ได้เต็มถังนี่ให้ได้สามพันเที่ยว <laughs> โอ้ไม่หยุดแล้ว ไม่ออกแล้ว อดโอลิงแล้วก็ใส่เทปพันเกลียวไม่ออกแล้วเหลือตัวนี้ ตัวนี้ยังซึมอยู่ มันก็ดีพอทำกันว่ากับคันนั่น
ผมเก่าก็รถผมไหน ไม่เป็นจะไหน
มองง่ายๆซะว่า เทปตัดฝาข้างออกมองนึง น้องล่างก็ซ้ำกันหมด ช่วงล่างก็ซ้ำกัน
เก่าก็ผมนะ คือมันจะไหน
ความรู้สึกกันปะ
แม่นครับเพราะว่า
ขึ้นไปอ่านลงไปยังไหนอยู่หันอยู่ใต้หัน
แม่นครับ
ถ้าว่าขึ้นมาก้านกล้วยนี่
เด็กอเมริกากับเด็กญี่ปุ่นหนักมันบ่คือกันนี่
เจ
ความหนัก
อันนี้ญี่ปุ่นนี่นี่
ญี่ปุ่นเป็นบ่ครับบ่บ่เป็นอเมริกา
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่ดิ อายิโนโมโตะอยู่นี่ ผลิตใส่ญี่ปุ่น ยี่สิบสองตันบ่ต่ำหรอแต่ว่าน่าสิหลายกว่านั้น แล้วคันนี่ เอาไปสั่งที่ละ <laughs> สิหู <laughs> บักการกล้วยนี่ซับเกียร์เจ็ดเนี่ยไปว่าเป็นเลยเหรอแต่ขับรถโกเบ ของพญาแร่เนี่ยขั้นบักมากมากเอ็ดเนี่ย เกียร์เจ็ดแลนสบายเลย
ว่าผมไปแก้ของเอ๊ะมันมันอีกขึ้นได้ส่วนกัน
สิแม่นละมันจอดหลังๆ
แม่นได้ส่วน
บูมมันมันหนักมาทั้งพี่
เนี่ยครับคุณแม่ นี่ส่วนหลาย
ดูน้ำมันไฮดรอลิก หยด ออกจากกระบอก นี่ยิ่งจะหยดยิ่งกว่าเดิมครับเพราะเติมน้ำมันไฮดรอลิกลงไปสามถัง เติมสองแล้วไปค้นเจออีกหนึ่งถังเติมเลยสามถัง ยองไฮดรอลิกมันขึ้นหลอดวะ ตอนสุดเติมสามถัง ฮะ ขึ้นอยู่ ยางพันนะครับเนี่ย ยางอ่อนบอกมันคือยางหนายางคือตั้งครับใช่วะ สงสัยมันสิมันหนักเผานี่หลายวะ เพราะว่ามันต้องบูมเรื่องอย่างเด้
เนี่ย
ขันยับไปอีกจังน้อยพอดี
เพราะตอนผมไปเอาดินน้ำไม้ตอนไอออกมาใหม่ๆเลี้ยว
เร็ว
ไม่เลี้ยวยอมเลย คือจะเป็นคนสาเลยครับ
นี่ละได้ ได้ไอ้ยังก็สร้าง สร้างยังก็สร้างไอ้ต่อ
ก็
บ่มาจากเถื่ออยู่นี่สร้างต่อ เพิ่นหาหน้าจอบ่ได้ บ่ให้หาหน้าจอให้หาบ่ได้
อยากกันเลยครับถ้าผมจะได้เปลี่ยนกล้องผมแสนแสนแสนสองเลย
ไม่
กันแคบ
เออเปลี่ยนกล้อง ซื้ออยู่บ่ละบือเดี๋ยวนั้นก็คันนี้เนาะ รถแคท
แม่นแม่ครับซื้ออยู่บ่
มันมีสองคันบ่ตะกี้
แม่ครับเพิ่นขายไปคันหนึ่งอ่ะ
คันดีๆน่ะอยู่หนองบัวลำพูนบ่
แม่นแม่
นั่นน่ะเสียอากล่ะเป็นผู้ซื้อไปคันนั้น
แม่นแม่นครับเพิ่นจะกลับมาเอาเด้แต่ว่าผมไปเอาก่อนพอดีครับ
ก็ยังว่าอยู่เสียอากเว้าอยู่ว่าของเงินเฮียยังดอกเพิ่นเอามาอันนั้นเฮ็ดนั่นถมถนนแล้วเพิ่นเลยขาย
แม่นแม่นครับเราบ่สำบายเราไปเฮ็ดเราไปเฮ็ดตายแหกเราได้ได้ขายรถเราได้ได้เซาแม่
อ๋อเฮ็ดตาเฮียก็เลยชิงบ่ดีเลย
แม่นแม่นครับเราเราได้เป็นบ่สำบายเราไปปัวอยู่กรุงเทพเหมือนสามสี่ล้านกว่าเนี่ยครับแต่ว่าเราก็
โอ้
เราเราว่าเราผมเราผมเกิดคนรวยหน่อยเนาะ
บัดนี้มีรถไถอยู่หันคันหนึ่งนี่เดิมๆอยู่ในหัน
โอ้รถบักหลงรถหยังเขาเราสิขายหมดเลย
บ่เสียอากว่ามีรถไถเดิมๆคันหนึ่งรถฟอร์ดอยู่ในหัน
โอ้แม่นแม่นแม่นเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ
จอดทิมๆหัวอยู่หันล่ะ ถ้ามันไปถามซื้อสิได้บ่แพงดอก
เนี่ยโอ้ยอย่าว่าได้ไปไปบอกว่า
แต่
ก็ได้สองหมื่น
คันรถของ
เงินล้านแปด
ล้านแปดต่อได้สองหมื่น
เนี่ย
นี่
อะไรมา
เห็นคลิปอันเห็นช่องดำซิ่งสุปัญญาว่าคันที่แคทมันล่มอ่ะ แคทที่ที่ที่มันล่ม
เนี่ย บ่บ่ค่อยได้เมืองใหญ่
เจ้
บ่บ่ค่อยได้ติดตามเพิ่นปานใดเมืองแต่คงไอ้เมืองหยัง
นั่นละเสีย เสียอากนั่นล่ะ เสียอาก
อ๋อ
เรา เราว่าเราซื้ออยู่ไปคันหนึ่งก็เลยว่าน้องอยู่แกดำก็ซื้อไปคันหนึ่งแล้วบางทีละ
มันกองมันมีปัญหาไอ้เขาเอิ้นไอ้ พี วี ซี ตัวนึงมันใส่บ่ได้
เอามันก็ยังเร็วอยู่เด้ล่ะ
มันจะเร็วดีครับแต่ว่ามันจะกินนิดนึงมันกินเกินน่ะ
เออน้ำมันน่ะ
ก็เลยว่านี่แหละครับ
ระบบมันบ่เต็มมันเลยกินน้ำมันวะ
แม่นครับปั๊มมันบ่ได้มันบ่ได้เอียงมุมนะครับมันอยู่ห่างกันตลอดนะครับ
โอ
มันก็เลย
้
ก็ดีแหละผม เพราะเงินออก นี่ว่าแสนกว่าเราไปให้บริษัท
โอ้แสนกว่าเลยดิ
แสนกว่า รวมค่าแรงก็แสนกว่าแสนแสนหมื่นพอดีแสนเก้าพันกว่า
คือบ่ของเกาหลีใส่
คือพ่อแล้วบ่เอาน้ำยศ
โอ้เล่นของแท้เล่นบ่เขาว่าของเกาหลีก็ โรงงานของแท้กับผลิตนี่ล่ะแต่ว่าเขาบ่ได้ตีตาซื่อๆ
มันก็สิได้ไม่เกาะโคนง่าย
นะ
มันสิได้เอาของไปเกาะโคนอยู่ด้วยครับ
อ๋อคันเอาของปลอมมันบ่มันโจรโคตรบ่ได้อีก
แม่
เอาของคอมบ่ได้เขาบ่รับอีก
แม่มันก็สิไปเปิดไปหยังก็เพราะเป็นระบบนะเรียซาไม่เห็น
รถคันนี้เอาคันสมมุติว่าเอาเข้าศูนย์นี่สิเบิดพอแสนบ่เฮ็ดระบบให้มันเร็วเก่า
โอ้ยสิหอดอยู่บ่ายซ้ำหนึ่งหนึ่งมันแฉบมันมีแต่อะไรแค่เนาะครับ
แม่นบ่
เออ มันก็เลี้ยวดีนี่แหละครับ
มันก็บ่เป็นจังไรนี่ สร้างว่าปั๊มมันก็บ่เป็นอย่างนี้แค่ว่าระบบไฟมันบ่เต็มมันซื่อ
แม่นคือยังรุ่นหกผมอ่ะน่ะเดี๋ยวเนี้ยโอ้เลี้ยวบักคักครับ
อ่า คันว่าระบบไฟมันเต็มก็เร็ว
โอ้เลี้ยวบักคักมันไปซอยกันบางอย่างขักเนี่ยครับ
ไม่น้ำมันคือคักแต่ว่ายองมันคือเติมคักเติมแน่เถอะยอง เสียห้าพันหรอ เกาหัวเลยบ่เนี่ย
ยังพอได้เติม
สองร้อยลิตร ตัดตึบพอเลยนะ เอาตัดเลยดิ เอา กดไปด้วยมันได้สองร้อยลิตรพอดีให้มันได้หาพันพอดีเอายกขึ้นยกหัวมันขึ้นน้ำ ยกหัวมันขึ้นเออ มาดูว่ามันจะตักได้กี่วันนะเต็มถังเนี่ย ไปไปให้มันได้หาพันพอดี ไปไป มามากดหาพันเนี่ยนี่
เอาไปถึงเก้าสิบก่อน
เออไปหาเก้าสิบกดไปยังให้มันหาเก้าสิบ มึงหามตะเลิด เออ สองร้อยพอดีครับสองร้อยลิตรพอดี ห้าพัน โศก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  ครับเอาไหม เอาลงมาให้เพิ่นดีๆได้ยองเลย ตกใส่หัวเพิ่นแตก ง่ายดิไปใส่แล้วเสียต้น บอกยองมึงหูจักบ่ยันบ่ ไปจอดท้ายพุ่นเลย มองที่ไอ้จอดรถตู้มันนั่นละมองเตี้ยเกียรติอยู่หันละ เออ แต้มครับแต้ม
รหัส
จะว่าบ่เขาเด้อ ที่มือนั่น บ่มีเงินจ่ายเนี่ย ห้าพัน ได้แล้วบ่
กรุงเทพ
ดูครับ อย่าว่าเบาอย่าว่าเบา <laughs> เสียทุน <laughs> ไม่ได้เบาเลยนั่น โอเคครับเจอกันที่บ่อครับผม